สวัสดีครับ ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม อัปเดตสินค้าที่ร้านครับผม ตอนนี้ที่ร้านเหลืออยู่ไม่เยอะครับ เหลืออยู่ 6 คัน 7 คันกับ 6 ล้อครับผม รายละเอียดแต่ละคันก็มีดังนี้ครับผม คันแรก 36 SP ครับ อันนี้ปี 57 สภาพพร้อมใช้งานครับผม อุปกรณ์ดันหน้าผานหลัง ผานหลังเป็นผาน 5 ตราช้างครับ ลบเก็บสภาพให้เรียบร้อย เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย สภาพพร้อมใช้งานเลย ราคาอยู่ที่ 319,000 บาทครับผม 319,000 บาท ใช้งานอยู่ 1,200 กว่าชั่วโมงครับ รถที่ร้านต่อรองได้ทุกคันนะครับผม ต่อรองได้ที่หน้าร้านเลย คันต่อมาคันนี้ 36 SP ปี 57 ครับ คันนี้สวยๆ เดิมๆ ปากใบดำยังสวยๆ อยู่ไม่ค่อยได้ดันเท่าไหร่ครับคันนี้ เครื่องเดิมๆครับคันนี้ รถไม่เคยตัดท่อน ใช้งานอยู่ 1,300 กว่าชั่วโมงครับ เฟืองท้ายเดิมๆ ฝาไฮไม่เคยเปิดครับ ซีลล้อทั้งสองฝั่งไม่เคยเปิด ไม่เคยแกะ ผานหลังเป็นผาน 5 ตราช้างอีโปครับผม สภาพสวยๆเลยคันนี้พร้อมใช้งานครับ ราคาอยู่ 335,000 บาทครับ ต่อรองได้เช่นกันครับผม สวยๆ พร้อมใช้เล่มชุดโอนครบปี 57 คันต่อมาเป็น 36 แรงครับ ตัวนี้เป็น 36 DT สภาพพร้อมใช้งานครับผม เครื่องเดิมๆ คันนี้ก็ไม่เคยตัดท่อนเช่นกันครับผม รถใช้งานอยู่ 1,500 กว่าชั่วโมงครับ ยางสวยๆทั้ง 4 เส้นครับผม รถแห้งๆครับ ไม่รั่วไม่ซึม ผานหลังเป็นผาน 5 เช่นกันครับ คันนี้เป็นผาน 5 ตราช้างอีโป พร้อมใช้งาน ราคาอยู่ที่ 269,000 บาทครับผม 269,000 บาท ต่อรองได้เช่นกันที่หน้าร้านครับผม ถูกใจราคาค่อยคุยกันอีกทีครับ อันต่อมา 30 แรงครับผม น้องเล็กจะเล็กกว่า 36 นิดนึง ยางจะเล็กกว่า ปากใบดันจะแคบกว่า 10 เซน รถจะแคบกว่าประมาณคืบหนึ่งครับผม เล็กแคบกว่า 36 ประมาณคืบหนึ่ง คันนี้จดทะเบียนปี 55 สภาพพร้อมใช้งาน เก็บรายละเอียดเรียบร้อยครับผม รถอยู่พันกว่าชั่วโมง ซีลล้อหลัง ฝั่งขวาไม่เคยแกะครับผม เดิมๆผานหลังตราช้างผาน 5 ครับ วงสวยใบเต็ม เล่มชุดโดนครบ ยางดอกยังสูงครับ แต่ฝั่งซ้ายจะมีปะบ้าง รองผ้าใบเรียบร้อยใช้ได้กันยาวๆเช่นกันครับผม ราคา เบาๆด้านหน้าผานหลังอยู่ 209,000 บาทครับผม 209,000 บาท ดูรถถูกใจราคาต่อรองกันได้เหมือนเดิมครับผม คันถัดมา 24 แรงครับ เป็นตัวเล็กเป็น 2420 ขับเคลื่อน4ล้อพวงมาลัย power 3 สูบ จดทะเบียนปี 55 เดินหน้า 9 ถอยหลัง 3 เล็กๆแคบๆอรรถประโยชน์ ใส่ตัดหญ้าก็ได้ โรตารี่เล็กเข้าร่องอ้อยก็ได้ครับ พร้อมใช้เครื่องเดิมๆครับ เฟืองท้ายไม่เคยเปิดไม่เคยแกะครับผมไม่เคยแกะเปลี่ยนซีลล้อ ยางเดิมๆทั้ง4เส้นครับผม ยางเดิมพร้อมรถ ดอกสูงครับแต่ก็มีแตกลายงาบ้าง ใช้ได้กันยาวๆครับผม ราคาอยู่ที่ 148,000 บาทครับ 148,000 บาท ต่อรองได้ที่หน้าร้านเช่นเดิมครับผม คันถัดมา 45 แรง DI ครับ คันนี้จดทะเบียนปี 54 เครื่อง Direct Injection ด้านหน้าตราช้างเครื่องเดิมๆครับผม เก็บรายละเอียดเรียบร้อย เล่มชุดโอนครบ เฟืองท้ายสวยๆ เครื่องเดิมๆ ผานหลังเป็นผาน 6 ครับผม ผาน 6 PT ยางหลังมีปะครับ ปะเรียบร้อยไม่มีผลกับการใช้งานครับผมใช้ได้กันยาวๆ ดอกยางทั้ง4เส้นยังใช้ได้อีกนานครับผม ชั่วโมงการทำงานอยู่ 2,500 กว่าๆครับ พร้อมใช้เล่มชุดโอนครบ ราคาอยู่ 239,000 บาทครับผม 239,000 บาท ต่อรองได้ครับ ฝั่งนี้เป็น เครื่องหยอดข้าวครับผม ของตราช้าง ราคา 35,000 ครับ แวะมาดูได้เผื่อท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ คันนี้6ล้อครับผม 120 แรงจดทะเบียนปี 41 กระบะ 5 เมตรครับผม เอฟหลัง รถบ้านเดิมๆครับ เครื่องเกียร์ดีครับผม เครื่องดีเฟืองท้ายใหญ่ แชสซีสวย ราคาอยู่ที่ 285,000 บาทครับ 285,000 บาทต่อรองได้เช่นกันครับผม รถบ้านสภาพเดิม ส่วนอุปกรณ์ก็จะมีในส่วนของขุดมัน โรตารี่ ครับผม ท่านใดหาอยู่ก็แวะมาชมได้ครับ แล้วในส่วนของรถที่จะเข้าใน เร็วๆนี้ก็จะมี 4 คัน 3 ราย 3 รุ่น มี 35 แรงยันมา34 แรงคูโบต้า มีเครื่อง DT กับ DI ครับผม แล้วก็ในส่วนของ 45 แรง DT ครับผม ส่วนที่ร้านที่พร้อมขายก็จะมีอยู่เพียงเท่านี้ ลูกค้าท่านใดสนใจก็แวะมาชมได้ครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษห่างตัวอำเภอ 1 กิโลเมตรครับ ห่างสามแยกหนองงูเหลือม 3 กิโล มาไม่ถูกยังไงโทรมาครับ ขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ